มีเรื่องอยากจะเมา คือเด็กนักเรียนในห้องครูฟินเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยนะ คือมันแบบสวยวันสวยคืนอะคือสวยเกินเหตุอะสวยเกินไปอะขนาดฉันตอนอยู่มัธยมฉันยังไม่ฉันยังไม่สวยขนาดนี้อะแต่เด็กสมัยนี้คือแบบปากอมชมพูมันดูเป็นธรรมชาติอะก็คิดว่าทาลิปแต่พอไปถูๆให้ล้างออกแล้วก็คือก็ยังอมชมพูอยู่ งง และความที่ครูฟินทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยไปทำลิปจากนั้นก็สั่งมาแล้วค่ะเรียบร้อยแถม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 เขาเรียกว่า Dermofuture สำเนียงอาจจะไม่ค่อยเป๊ะนะคะ
ก็ลบปากออกเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะเกลี้ยงแล้วนะคะอ่ะแล้วเราก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะที่กูฟินแกะออกมาจากกล่องเนี่ยนะคะก็เอาสักแค่นี้พออย่าเพิ่งเยอะนะคะแล้วก็ทาลอกริมฝีปากแค่ริมฝีปากอันนี้ฉันเกินเลยละโอเคทาไว้สักพักหนึ่งทุกคนคะมันเริ่มรู้สึกแบบมันแบบมันแบบซ่าๆมันแบบมันเหมือนแบบมีอะไรทำปฏิกิริยากับริมฝีปากของเราเอาจริงมันคือลิปแก้ขอบปากคล้ำค่ะทุกคนมันจะช่วยให้ริมฝีปากเราเนี่ยมันดูอวบอิ่มอมชมพูนะคะว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแปลกๆเนาะนวัตกรรมแบบแปลกๆเขาบอกว่าให้ทาตอนเช้าและก่อนนอนโดยไม่ต้องเช็ดออกเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตื่นมาเราจะมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าปากกูฟินจะดำหรือปากกูฟินจะดีขึ้นฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็ให้มาดูผลลัพธ์นะคะตอนเช้าเช็ดให้ดูนะคะสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะจ๊ะเอาเป็นว่าก็ปากดีขึ้น